ไปอยู่นั่นทำไมล่ะลูกกลัวอะไรเนี่ย ฮะ กลัวอะไร ย่านหยังลูกออกมาข้างนอกมาภาษารถดินซื่อๆน่ะ ฮะ หนูกลัวรถดินเหรอลูก หืมมาออกมามาออกมาข้างนอกมา มาไม่กลัวหรอกมา รถดินซื่อๆไม่ย่านหรอกลูกย่านนี่หยังอุ้ยกินโบเก่งจะตาย ง่วงนอนก็ไปนอนไปลูกไปไปนอนในบ้านไป ไปนอนบ่อเด้อลูกเด้อ ไปไหมไปนอนบ่อไปลูกไป มาออกมาออกมาเร็วๆ ออกมาจากตรงนั้น น่ะอยากนอนแปรตายแล้ว จินโบง่วงนอนใช่ไหมนั่น ไปลูกไปออกมามาออกมาข้างนอกมามา เฮ้ยมันขี่ตาไม่รู้ล่ะ น่ะ เอา แล้วจะกลัวทำไมแค่รถดินเฉยๆน่ะ ปาออกมาลูกมามาไม่ต้องกระพริบตาหรอก มาออกมาเร็วไป ออกมามาลูกมา ไปไป ไปแล้วนะจะไปเที่ยวแล้วนะไปไหม อยากไปเที่ยวง่วงนอนอยากไปเที่ยวอยู่ตี ไป ออกมาเด้อออกมาเร็ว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  ออกมานะครับ อืม เสียงหอยแครงก็มาแล้ว <laughs> ไปไปไปออกมาออกมา